b u d g e จส p เปนดิ้งพอดแคสโดยสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรีสวัสดีค่ะสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรีขอนำเสนอรายงานผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2567ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณถึงวันที่23สิงหาคม2567ภาพรวมทั้งจังหวัดได้รับจัดสรรทั้งสิ้น2339.10ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว1463.31ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ62.56ใช้ใจ่ายแล้ว2057.61ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ87.91อยู่ลําดับที่4ของประเทศรายจ่ายประจําได้รับจัดสรร1100.80ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว975.23ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ88.60 ใช้จ่ายแล้ว986.35ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ89.61อยู่ลำดับที่67ของประเทศรายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรร1,238.30ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว488.08ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ39.42ใช้จ่ายแล้ว1 0 7 1 2 5ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ86.51 อยู่ลำดับที่สองของประเทศงบพัฒนาจังหวัดได้รับจัดสรรทั้งสิ้น150.03ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว45.60ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ30.40ใช้จ่ายแล้ว135.71ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ90.46อยู่ลำดับที่7ของประเทศรายจ่ายประจำได้รับจัดสรร2 6่3ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว1 5 8 6ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ60.93ใช้ใจ่ายแล้ว18.66ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ71.69อยู่ลำดับที่42ของประเทศรายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรร124.00ล้าน 00. บาทเบิกจ่ายแล้ว29.74ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ23.99ใช้ใจ่ายแล้ว117.05ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ94.40 อยู่ในลำดับที่7ของประเทศในส่วนเงินกันไว้เบิกเหลือ่อมปีปี2566กันเงินไว้245.23ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว225.02ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ91.76ทั้งนี้สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรีฝากหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณขอให้เร่งรัดการดำเนินงานและเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Facebook และ Youtube ของสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะ